หน้าจอเรือนไมล์ All New D-Max ของคุณพี่ดาวเรือง คุณพี่ดาวเรืองส่งมาจากจังหวัดกำแพงเพชร ส่งมาซ่อมด้วยอาการเข็มใช้งานไม่ได้ หน้าจอ Audio ขึ้นเครื่องหมายบวกบวกบวกจ่ายแรงดันไฟสรุปได้ว่าเข็มหน้าจอเรือนไมล์ไม่กวาด และหน้าจอ Audio เป็นรูปเครื่องหมายบวกบวกไม่มีการแสดงผลและฟิล์มร่อนด้วย ถอดเมนบอร์ดหน้าจอเรือนไมล์จัดเรียงระบบไฟเมนบอร์ดใหม่เปลี่ยนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในชุดที่เสื่อมเปลี่ยนฟิล์มใหม่ให้คุณพี่ด้วย จ่ายแรงดันไฟและวัดไฟเกตทุกเกตไฟออกครบปกติ หน้าจอ Audio สีดำคงเดิมปกติเปลี่ยนฟิล์มให้ใหม่ ประกอบเมนบอร์ดหน้าจอเรือนไมล์เสร็จเรียบร้อย adjust เข็มให้ใหม่เสร็จเรียบร้อย จ่ายแรงดันไฟ เข็มกวาดทุกเข็มและดวงไฟที่ติดค้างบางดวงก็ดับลง กระแสไฟปกติ เลขสะสมระยะทางยังอยู่คงเดิม หน้าจอเรือนไมล์เลขสะสม Audio อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เลขสะสมยังอยู่คงเดิม ขอขอบคุณคุณพี่ดาวเรืองที่ไว้วางใจ ส่งหน้าจอเรือนไมล์มาให้เราดูแลกัน คุณพี่ส่งมาจากจังหวัดกำแพงเพชร ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับผม